มีหมาตัวหนึ่งเฝ้ารอครอบครัวที่ปั๊มร้างนานถึง 4 ปี แต่เช้าวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดของปั๊มเก่าจะเปลี่ยนชีวิตของมันไปตลอดกาล อยากรู้ไหมว่าปาฏิหาริย์นั้นคืออะไร ติดตามเรื่องราวสุดช็อกนี้ไปพร้อมกันห้ามพลาดเด็ดขาด หมาหนึ่งตัวเฝ้ารอครอบครัวที่ปั๊มร้างนาน 4 ปี และเช้าวันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น หมอกหนาปกคลุมถนนร้าง ลมหนาวพัดผ่านซากอาคารเก่า เสียงเหล็กเสียดสีกันแว่วมาเบา หาหะ ใต้เงามืดของปั๊มน้ำมันที่ถูกทิ้ง หมาตัวหนึ่งนั่งอยู่เงียบ หาหะ ขนของมันกระเซาะกระเซิง ตาสองข้างมองตรงไปยังถนนที่ไร้ผู้คน มันนั่งแบบนั้นทุกวัน ตั้งแต่รถคันนั้นจากไป ไม่มีใครกลับมา ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กหญิงที่เคยนั่งเบาะหลัง ทุกเช้าแสงแดดสาดส่องลงบนพื้นแตก กลิ่นน้ำมันเก่าลอยคลุ้งในอากาศ เสียงนกร้องเหมือนเย้ยหยัน และมันก็ยังรอ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามา มันลุกขึ้นทันที หูตั้งตาสั่นไหว รถคันหนึ่งจอดตรงหน้าปั๊ม ประตูรถเปิดออกอย่างช้า หาหะ กลิ่นหอมของสบู่และน้ำหอมลอยตามลม แต่ไม่ใช่กลิ่นที่มันจดจำ คนแปลกหน้ายืนมองมัน ยิ้มอ่อนโยนแต่ตาเย็นชา หมาตัวนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น มันเริ่มหอบ ขนบนหลังลุกชัน ความกลัวแทรกเข้าทุกอณูของร่างกาย ชายคนนั้นยื่นมือออกมา ถือของบางอย่างในฝ่ามือ ห่อพลาสติกที่มีคราบน้ำมัน หมาไม่ขยับ มันจำได้ กลิ่นนี้ คือกลิ่นมือของชายคนที่ขับรถคันนั้นเมื่อ 4 ปีก่อน แต่ไม่ใช่คนเดียวกันอีกต่อไป แววตานั้น เย็นชา ริมฝีปากกระตุกยิ้มที่ไม่มีความสุข และมันก็เห็นข้างหลังรถ กรงเหล็กเล็ก หาหะ กรงเปื้อนคราบเลือดแห้ง หาหะ ลมหายใจของมันติดขัด มันหันหลังวิ่งทันที เสียงตะโกนตามหลังมา พร้อมฝีเท้าเร่งไล่ มันวิ่งสุดแรง หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด ลมหนาวเฉือนใบหน้า แต่เสียงฝีเท้าก็ยังไม่หยุด เหมือนเงาที่ไม่มีวันหนีพ้น จนกระทั่ง จนกระทั่ง เสียงปังดังขึ้นจากด้านหลัง บางสิ่งพุ่งเฉียดหูมันไป กระทบเสาเหล็กเก่าส่งเสียงสะท้อนก้อง มันสะดุดล้ม ขาถลอกเลือดซึม แต่ยังพยายามลุกขึ้น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีก มันหันไปมอง แวบหนึ่งในดวงตาเห็นชายคนนั้นชะงัก สายตาชายคนนั้นไม่ใช่แค่เย็นชาอีกต่อไป มันมืดดำ ราวกับไม่มีจิตใจหลงเหลือ หมาตัวนั้นกัดฟันแน่น มันกระโจนเข้าไปในซากรถเก่า หอบหายใจแรงหางจุก กลิ่นสนิมกลิ่นหนูตายกลิ่นฝนเก่า ผสมกันจนหายใจแทบไม่ออก แต่มันไม่ขยับ เงาคนนั้นเดินผ่านหน้าต่างแตกร้าว แววตาคู่นั้นจ้องตรงเข้ามา นิ่งเงียบแต่เต็มไปด้วยบางอย่าง แล้วก็เงียบ เงียบจนน่าขนลุก เหมือนเขาหายไปกลางอากาศ หมาน้อยยืนนิ่งอยู่นาน เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วตัว ขาสั่นแต่ใจยังคงตื่นตัว จนแสงแดดเริ่มลอดเข้ามาจากปลายขอบฟ้า เสียงนกร้องอีกครั้ง โลกกลับมามีชีวิตอีกหน มันค่อยๆก้าวออกจากซากรถ อย่างช้า หาหะ ระวังทุกฝีก้าว ข้างนอกเงียบ ไม่มีร่องรอยของใครอีก แต่พื้นถนนเปื้อนรอยรองเท้า และเลือดหยดเล็กๆนำทางไปยังป่าด้านหลังปั๊ม มันยืนนิ่ง หูตั้งฟังเสียงทุกทิศ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังต้นไม้ เสียงหัวเราะเบา หาหะ ช้าช้าลึก หาหะ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ทั่วไป มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่มันรอ แต่เป็นบางอย่าง ที่แฝงตัวมาในร่างของความหวัง แสงแดดอ่อนๆตกกระทบดวงตาหมาน้อย และในเงานั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวอีกครั้ง ขนของมันลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนอยู่ในพงหญ้า ช้า เหมือนใครบางคนรู้ว่ามันกำลังมองหมาน้อยถอยหลังอีกครั้ง แววตาหวาดหวั่นไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น เป็นมนุษย์ หรือบางสิ่งที่เลียนแบบมนุษย์ ใบไม้แหวกออก และสิ่งที่ก้าวออกมา ไม่ใช่ชายคนนั้นอีกแล้ว ร่างนั้นยังใส่เสื้อผ้าเดิม แต่แขนยาวเกินมนุษย์ ผิวแตกลายเหมือนหนังสัตว์ ดวงตาสองข้างไม่มีม่านตา มันยืนนิ่ง รอยยิ้มยังอยู่ที่เดิม แต่ไร้ชีวิต หมาน้อยร้องครางต่ำในลำคอ สัญชาตญาณเตือนมันว่า ห้ามขยับ ห้ามสบตา ห้ามแม้แต่หายใจแรง แต่สายตานั้นจับจ้องมาแล้ว หัวเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงในหัวตัวเอง ฉันจำแกได้ เสียงนั้นแหบพร่า เหมือนมีใครเอากระดาษทรายมาถูในลำคอ แก รอฉันอยู่ใช่ไหม หมาน้อยถอยหลังชนกระป๋องสนิม เสียงดังแกรก สิ่งนั้นกระโดดเข้ามาทันที กรงเล็บแหลมพุ่งเฉียดหน้า มันหลบได้ฉิวเฉียด วิ่งสุดแรงโดยไม่หันกลับ เสียงหัวเราะยังดังตามหลัง ก้องอยู่ในหัว ราวกับมันแทรกซึมผ่านอากาศ หมาน้อยวิ่งผ่านซากถังน้ำมัน ผ่านตู้จ่ายน้ำมันที่พังพินาศ เสียงฝีเท้าตามหลังยังคงใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ มันรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่เงาในอดีต แต่มันคือสิ่งที่หลงเหลือจากปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยมาถึง และในเช้าวันนั้น บางสิ่งได้ตื่นขึ้นจากการเฝ้ารอของมัน หมาน้อยวิ่งจนถึงขอบปั๊ม หญ้าสูงบาดผิวจนเลือดซึม ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นรัวแทบระเบิด แต่เสียงฝีเท้ายังไม่หยุด มันกระโจนลงคูน้ำเก่า ซ่อนตัวใต้ท่อเหล็ก กลิ่นโคลนและสนิมแสบจมูก ข้างนอกเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเลือดวิ่งในหู หมาน้อยกลั้นหายใจ ขาเกร็งตัวสั่น แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ช้า หาหะ เยือกเย็น เหมือนกระซิบอยู่ข้างใบหู ไม่ต้องหลบหรอก ฉันรู้ว่าแกอยู่ไหน ท่อเหล็กสั่น เหมือนมีบางอย่างเลื้อยอยู่ข้างบน เงาเคลื่อนผ่านรอยร้าวในเหล็ก แววตาคู่นั้นสว่างเรือในความมืด หมาน้อยร้องฮึ่มเบา หาหะ กัดฟันแน่นเตรียมใจสู้ มันรู้ว่าถ้าจะตาย ก็จะไม่ตายเพราะความกลัว เงานั้นหยุดนิ่ง เสียงหายไปอีกครั้ง ความเงียบเข้าปกคลุมทุกอย่าง จากนั้น ท่อเหล็กก็เปิดออก ฝาเหล็กหนักยกขึ้นช้า หาหะ แสงเช้าส่องลงมา แต่แสงนั้นไม่อุ่น มันเย็นเฉียบ ราวกับมาจากที่อื่น และเงานั้นก็ก้มลงมองมันจากปากท่อ ใบหน้านั้นไม่เหลือเค้าเดิมของมนุษย์อีกต่อไป ริมฝีปากแย้มยิ้ม ดวงตาเรืองแสง และเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวมัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเหมือนที่แกหวังไว้ หมาน้อยกรีดร้อง เสียงสะท้อนในท่อ กลายเป็นเสียงอื่นที่มันไม่เคยได้ยินจากตัวเอง ในเช้าวันนั้น ที่ทุกคนคิดว่าปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น กลับเป็นวันที่ความหวัง กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงกรีดร้องของหมาน้อยล้อมรวมกับเสียงลมที่หอนผ่านท่อ กลายเป็นเสียงกรีดแทงที่ทำให้ทั้งทุ่งร้างสั่นสะเทือน เงานั้นเลื้อยลงมา ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีลมหายใจ แค่ความมืดเคลื่อนเข้าหา หมาน้อยถอยจนชนผนัง มันหันซ้ายหันขวา ไม่มีทางหนี ไม่มีช่องว่าง เพดานท่อเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนถูกดูดด้วยแรงบางอย่าง สนิมร่วงเป็นผง กลิ่นเลือดจางๆเริ่มแรงขึ้นทุกวินาที สิ่งนั้นยื่นมือออกมา มือที่ไม่ใช่มือมนุษย์ ยาว เรียว นิ้วทั้งห้ามีตาเล็กๆขยับไปมา หมาน้อยร้องคำราม พุ่งเข้าใส่สุดแรง ฟันของมันฝังเข้ากลางแขน แต่ไม่มีเลือด มีเพียงควันสีดำไหลออกจากบาดแผล ร่างนั้นหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะเหมือนเด็ก แต่เต็มไปด้วยความปวดร้าว แกยังจำไม่ได้ใช่ไหมว่าฉันคือใคร หมาน้อยชะงัก ภาพหนึ่งแวบขึ้นในหัว ใบหน้าของเด็กหญิง รอยยิ้มอ่อนโยน เสียงหัวเราะในเบาะหลังรถ หัวใจของมันแทบหยุดเต้น แสงจากดวงตาของสิ่งนั้นเริ่มเปลี่ยน แวบหนึ่งกลับกลายเป็นตาของเด็กคนนั้น ฉันกลับมาแล้ว หมาน้อยตัวแข็ง ระหว่างความกลัวกับความหวังที่หายไปนาน หัวใจของมันกำลังถูกฉีกออกเป็นสองเสี่ยง และในช่วงวินาทีนั้น เสียงฟ้าร้องคำรามเหนือปั๊มร้าง ลมแรงพัดพาเศษซากทุกอย่างหมุนวน ข้างนอกมีบางอย่างอีก บางอย่างที่เริ่มตื่นขึ้นพร้อมกันกับเงานั้น สิ่งที่เคยหลับไหลในปั๊มร้าง เพราะการเฝ้ารอของหมาน้อยได้ปลุกมันทั้งหมดขึ้นมาแล้ว ท้องฟ้าเหนือปั๊มร้างกลายเป็นสีเทาดำ เมฆหมุนวนเป็นเกลียว เสียงคำรามลั่นเหมือนมีบางสิ่งฉีกฟ้าออกจากกัน พื้นดินสั่นสะเทือน ราวกับใต้ดินกำลังหายใจ เศษกระจกแตกในตู้ขายของเก่า สั่นระรัวเหมือนหัวใจที่กำลังแตกสลาย หมาน้อยยังคงจ้องตากับสิ่งนั้น ในดวงตาสองคู่ ภาพอดีตความอบอุ่นและความตาย ซ้อนทับกันจนแยกไม่ออก มือที่เต็มไปด้วยตาเลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้ไม่ได้หยุดแค่ใกล้ มันแตะลงที่หัวหมาน้อยเบา หาหะ ราวกับปลอบโยน หมาน้อยตัวสั่น ร่างกายของมันเริ่มชา ขนร่วงทีละเส้น เหมือนมีบางอย่างดึงวิญญาณมันออกจากร่างช้า หาหะ ฉันไม่ลืมแกเลย เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงปีศาจ มันคือเสียงของใครบางคนที่มันรัก ภายในหัวของมัน ภาพความทรงจำไหลย้อนกลับมา เสียงเครื่องยนต์ เสียงเด็กหัวเราะ มืออุ่นๆที่ลูบหัวมันเบา หาหะ น้ำตาหยดแรกไหลจากตาของหมาน้อย มันขยับเข้าหาเงานั้น ไม่รู้ว่าเพราะความรัก หรือเพราะมันไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้ว ทันใดนั้น พื้นท่อก็ร้าว รอยร้าววิ่งไปรอบตัว เสียงแตกดังสนั่น และจากรอยร้าวนั้น แขนสีดำหนาใหญ่ หลายร้อยแขน พุ่งขึ้นมาจากใต้โลก เงานั้นหันขวับ แววตาเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นตื่นตระหนก ไม่ยังไม่ถึงเวลา แต่มันสายเกินไป แขนเหล่านั้นคว้าร่างมัน ฉุดกระชากกลับลงไปใต้ดินหมาน้อยถูกผลักกระเด็นออกจากท่อ ตัวกระแทกพื้นซีเมนต์ เจ็บจนแทบขยับไม่ได้ มันหันกลับไปมอง เห็นเพียงเงาเลือนรางสุดท้ายของใบหน้าที่เคยคุ้น ถูกดึงลงสู่ความมืด พร้อมเสียงกรีดร้องสุดท้ายที่สั่นสะท้อนถึงหัวใจ จากนั้น ความเงียบก็กระจายไปทั่ว ฟ้ากลับมาสว่าง ลมสงบ โลกเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่หมาน้อยรู้ มันเปลี่ยนไปแล้ว และบางสิ่ง ยังคงอยู่ใต้ปั๊มแห่งนั้น รอวันฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หมาน้อยนอนนิ่งอยู่บนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ บาดแผลทั่วร่างมันปวดร้าว แต่ความเจ็บปวดนั้นไม่เท่ากับสิ่งที่มันรู้สึกในใจ มันลุกขึ้นช้า หาหะ ขาของมันสั่น แต่ดวงตายังแน่วแน่ มันเดินกลับไปยังหน้าปั๊ม ที่ซึ่งมันเคยนั่งรอ รอยเท้าของมันยังอยู่ที่เดิม ทับซ้อนกับรอยกรงเล็บของสิ่งที่เคยไล่ล่า แสงแดดเริ่มสาดลงจากฟ้า แต่รู้สึกเย็นกว่าทุกวัน เหมือนความอบอุ่นเคยอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีอีกแล้ว มันหันมองไปทางถนน ถนนเส้นเดิม ที่ครั้งหนึ่งมันเคยนั่งรอรถคันนั้นกลับมา ครั้งนี้มันไม่ได้รอ มันเฝ้ามอง ราวกับกำลังเฝ้าประตูที่ไม่มีใครควรเปิดอีก ท้องฟ้ากลับมาสดใส เสียงนกเริ่มร้อง ชีวิตในป่าค่อยๆกลับมา แต่ทุกเสียง ทุกกลิ่น ล้วนมีบางอย่างแปลกไป หมาน้อยมองไปยังท่อน้ำที่พัง และในเงามืดใต้ท่อ ตาเล็กๆคู่หนึ่ง เปิดขึ้นช้า หาหะ มันไม่ได้หลับ มันไม่ได้จากไป มันเพียงแค่ รอ เช่นเดียวกับที่หมาน้อยเคยทำ และตอนนี้ มันคือผู้เฝ้าใหม่ของสถานที่แห่งนี้ หมาน้อยหันหน้าเข้าปั๊ม มันไม่ร้อง ไม่เห่า ไม่ขยับ เพราะมันรู้ดี ว่าบางสิ่งใต้พื้นนี้ ยังคงจ้องกลับขึ้นมา และการรอเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ลมพัดผ่านหน้าปั๊ม ใบไม้แห้งปลิววนรอบตัวหมาน้อย มันยังคงยืนนิ่ง ไม่ไหวติงแม้แต่ปลายหู เบื้องหลังเงาใต้ท่อน้ำ ดวงตาเล็กคู่นั้นไม่ได้หลับตาอีก แต่มันเพิ่มขึ้น จากหนึ่งคู่ กลายเป็นสอง สาม สี่ แต่ละคู่เรืองแสง ขยับเบาๆราวกับกำลังหายใจพร้อมกัน ไม่มีเสียง มีเพียงความมืดที่แน่นหนาเหมือนม่านน้ำหมึก หมาน้อยไม่ขยับ ไม่หันหนี ดวงตาของมันจ้องนิ่งกลับไป ในความเงียบนั้น เกิดพันธะบางอย่างขึ้น ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือการยอมรับ ว่าในเงามันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เสียงเครื่องยนต์ดังไกล หาหะ ฝุ่นคลุ้งลอยขึ้นจากถนน รถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาใกล้ สีขาวซีดมีคราบสนิมตามขอบประตู เด็กชายในเบาะหลังมองออกมาจากกระจก ดวงตาใสซื่อ สงสัย พ่อตรงนั้นมีหมามันดูเศร้าจัง รถค่อยๆ ชะลอ ไฟเลี้ยวกระพริบใกล้ปั๊ม หมาน้อยยังยืนที่เดิม แต่ดวงตาของมันเปลี่ยนไป มันไม่หันไปหาเสียงนั้น มันไม่ขยับเข้าหา เพียงแต่มองตรงไปยังเงามืด ที่ดวงตาทั้งหลายกำลังลืมตารับเช้าวันใหม่ แล้วจากในท่อ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เขามาแล้ว หมาน้อยหันหัวช้า หาหะ หางมันเหยียดตรง ขนลุกทั้งแผ่นหลัง รถคันนั้นยังไม่รู้ว่าได้ขับเข้ามาในสถานที่ที่ไม่มีใครควรรอ และบางสิ่งที่เคยถูกปลุกให้ตื่น พร้อมจะต้อนรับแขกใหม่แล้ว รถคันนั้นเลี้ยวเข้ามาช้า หาหะ ยางบดผ่านกรวดและเศษซากเหล็ก เสียงเอี๊ยดของเบรกดังลั่น ก่อนจะหยุดนิ่งตรงหน้าอาคารเก่า พ่อเปิดประตูลงมา เดินไปเปิดฝากระโปรง ควันขึ้นอีกแล้วแฮะ พ่อดูแป๊บนะ เด็กชายยังคงนั่งอยู่เบาะหลัง เขากดกระจกลง มองไปยังหมาน้อย ที่ยืนนิ่งราวรูปปั้น ดวงตาของหมาเต็มไปด้วยบางอย่าง ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความหิว แต่เป็นคำเตือนที่ลึกกว่าเสียงใด หาหะ เด็กชายยิ้มบาง หาหะ ยื่นมือเล็กๆออกนอกหน้าต่าง หมาน้อย มาเถอะไม่ต้องกลัว ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมเย็นเฉียบที่พัดตัดผ่าน พ่อเงยหน้าขึ้น ขมวดคิ้วมองไปรอบปั๊ม ที่นี่มัน แปลกๆว่ะ แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ที่ผนังด้านใน มีรอยเล็บยาวลากเป็นทาง เหมือนมีบางสิ่งปีนออกมาจากพื้น เขาก้าวถอยหนึ่งก้าว แต่ทันใดนั้น ไฟหน้ารถดับลงเอง เครื่องยนต์เงียบกริบ วิทยุเริ่มมีเสียงซ่า แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากลำโพง เสียงเด็กหญิง หัวเราะเบา หาหะ พ่อหันไปทันที เปิดวิทยุไว้เหรอ เด็กชายส่ายหน้า ไม่ได้เปิดครับ มันดังเอง หมาน้อยเริ่มเดิน ไม่ใช่เข้าหารถ แต่เดินวนช้าๆไปรอบด้านหลัง จมูกมันสูดกลิ่นอากาศ กลิ่นที่มันจำได้กลิ่นเดียวกับเช้าวันนั้น ใต้ท่อน้ำ ดวงตานับสิบเริ่มกระพริบ บางดวงหายไป บางดวงเคลื่อนที่ พ่อรีบเดินกลับไปที่รถ ไม่ดีแล้วต้องไปจากที่นี่ แต่ทันใดนั้น เสียงกระจกด้านหลังแตก เหมือนมีบางอย่างโยนเข้ามา เด็กชายกรีดร้อง หมาน้อยพุ่งเข้ามาด้านข้างรถ มันเห่าเสียงต่ำ เหมือนกำลังขับไล่บางอย่างที่มองไม่เห็น แต่ที่พื้นข้างรถ เงายาวคลานออกมาช้า หาหะ เหมือนมือที่ไม่มีรูปร่าง แตะขอบยาง และเริ่มเลื้อยขึ้นกระโปรงหน้ารถ หมาน้อยคำรามลั่น ตาของมันเรืองแสง ขนลุกทั่วทั้งหลัง และครั้งนี้ มันไม่ได้แค่เฝ้ารออีกต่อไป มันจะสู้ เพื่อไม่ให้ปาฏิหาริย์กลายเป็นฝันร้ายอีกครั้ง หมาน้อยกระโจนใส่เงาร่างนั้นทันที ฟันของมันกัดเข้าที่ชายแขนเงามืด แต่กลับทะลุผ่านไปเหมือนไม่มีตัวตน เสียงคำรามของมันดังขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเปล่งแสงสีทองเข้ม ความกล้าหาญรวมอยู่ในร่างเล็กๆ นั้น เงามืดกระจายตัวออกเป็นร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผิวหนังเปลือยล่อนจ้อน เหมือนถูกไฟไหม้และเน่าเปื่อยไปพร้อมกัน แกคิดว่าจะหยุดเราได้หรือ เสียงนั้นเหมือนเสียงลมพัดผ่านซากโบราณสถาน แหบพร่าและเย็นเยือก หมาน้อยไม่ถอย มันเห่าเสียงแหลม แล้วพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงดังขึ้นจากท่อเหล็ก แผ่วเบาแต่ชัดเจน เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอ้อนวอน แสงสีแดงสาดส่องออกมาจากท่อ เหมือนไฟที่กำลังลุกไหม้ เงามืดถอยหลังไปช้า หาหะ เหมือนถูกบางสิ่งที่แรงกว่าแรงดึงกลับหมาน้อยหยุดหายใจ มองไปยังท่อที่แสงยังคงส่องออกมา เด็กชายและพ่อที่ยืนอยู่ข้างรถ เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความกลัว ที่นี่มีอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ พ่อพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หมาน้อยค่อยๆเดินไปที่ปากท่อ จมูกมันแตะริมฝาเหล็กเย็นเฉียบ เสียงหัวใจดังก้องในความเงียบ และในวินาทีนั้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง ราวกับเวลาถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายบาง หาหะ หมาน้อยรู้สึกได้ ว่าเรื่องราวที่มันรอคอย เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างแท้จริง หมาน้อยหยุดนิ่ง ปลายหางสั่นเล็กน้อย ร่างกายเตรียมพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แสงแดงในท่อค่อยๆขยายวงกว้าง กลายเป็นเปลวไฟร้อนแรงที่เลื้อยไหลไปตามผนังปั๊มเก่า เสียงร้องของเด็กหญิงค่อยๆดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงเพลงเศร้า พ่อและเด็กชายถอยหลัง สายตาทั้งคู่จับจ้องไปยังจุดเดียวกัน ดวงตาของหมาน้อยก็เช่นกัน เสียงลมแรงพัดผ่าน เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นความวังเวง ร่างเงาที่ถูกไฟล้อมรอบค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มตัว ใบหน้าซีดเผือดที่เปื้อนด้วยความเศร้า ช่วยฉันด้วย เสียงเด็กหญิงเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหวัง และในวินาทีนั้นเอง ประตูปั๊มเก่าก็ถูกเปิดออกด้วยแรงกระแทก แสงแดดสาดส่องเข้ามาอย่างจ้า พร้อมกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามา น้ำตาไหลอาบแก้ม หมาของฉัน ฉันหามันไม่เจอมานานแสนนานเธอร้องไห้ ร่างของหมาน้อยค่อยๆเคลื่อนเข้าไปหา เมื่อมันได้ยินเสียงนั้น หัวใจที่เหนื่อยล้ากลับเต็มไปด้วยพลัง เงาที่เป็นอดีตค่อยๆจางหายไป เปลวไฟค่อยๆดับลง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ ปั๊มร้างไม่ใช่แค่สถานที่แห่งความมืดอีกต่อไป แต่กลายเป็นที่รวมของความรักและความหวัง ที่หมาน้อยรอคอยมานานถึง4 ปี และในที่สุด ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง หาหะ ในเช้าวันนั้น ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หมาน้อยวิ่งเข้าไปหาเจ้าของด้วยความดีใจ มันกระโดดโหยงเหยงอยู่รอบๆขาเธอ กลิ่นของเธอยังคงอบอวลในอากาศ เป็นกลิ่นเดียวกับวันที่มันรอคอยมาโดยตลอด หญิงสาวก้มลงลูบหัวมันเบา หาหะ น้ำตาที่ไหลรินไม่ใช่แค่เพราะความดีใจ แต่เป็นน้ำตาของการรอคอยและความผูกพันที่ไม่เคยสูญสลาย ขอโทษนะที่ปล่อยให้เธอต้องรอฉันกลับมาแล้ว เสียงเธอสั่นเครือแต่มั่นคง หมาน้อยยกขาหน้าขึ้นจับมือเธออย่างอ่อนโยน ท่ามกลางปั๊มร้างที่เต็มไปด้วยเศษซาก แสงแดดอุ่นๆสาดส่องผ่านหน้าต่างแตกสลาย พัดพากลิ่นดินและหญ้ารกชื้นมาสู่จิตใจ ลมอ่อนพัดผ่านใบไม้ ดึงเอาความมืดและความเงียบออกไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่เริ่มกลับคืนมา และในที่สุด หมาน้อยก็ไม่ต้องรออีกต่อไป เพราะครอบครัวที่มันรัก ได้กลับมาหาแล้วอย่างแท้จริง แต่เมื่อหญิงสาวจะเดินกลับรถ หมาน้อยกลับหันมามองที่ปั๊มร้างอีกครั้ง ดวงตาของมันส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่จบ ลมเย็นพัดผ่าน พัดเอาเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าลืมเรา เงาดำเล็กๆปรากฏขึ้นจากมุมมืด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เงาที่น่ากลัวอีกต่อไป มันเหมือนร่างของเพื่อนเก่าที่รอคอยการกลับมา หมาน้อยสั่นเล็กน้อย แล้วส่งเสียงเห่าเบาๆเป็นคำบอกลา ก่อนจะเดินตามหญิงสาวออกจากปั๊มไป แม้เรื่องราวจะจบลงในวันนี้ แต่ปั๊มร้างแห่งนั้น ยังคงเก็บความลับอีกมากมาย ความมืดและแสง ความรักและความหวาดกลัว ที่ยังรอวันที่จะถูกเปิดเผยอีกครั้งในอนาคต วันเวลาผ่านไปหลายเดือน หญิงสาวพาหมาน้อยกลับมาเยี่ยมปั๊มร้างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่กลัว เพราะในใจรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ว่างเปล่า พวกเขานั่งลงบนซากเก่า หาหะ หมาน้อยนอนขดตัวบนตักเธออย่างสงบ สายลมพัดเอากลิ่นของอดีตและความทรงจำมาให้ ในเงามืดที่มุมปั๊ม ดวงตาหลายคู่ยังคงจับจ้อง แต่คราวนี้แสงตาเหล่านั้นเปล่งประกายด้วยความหวัง หญิงสาวยิ้ม เธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่นี่ยังคงเป็นบ้านของหมาน้อย และเป็นที่ที่ความรักไม่เคยสูญสลาย เสียงหัวเราะของเด็กหญิงในความทรงจำยังคงดังก้องในปั๊มร้างแห่งนี้ รอวันที่จะได้ฟังอีกครั้ง ในเช้าวันที่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอีกครั้ง เช้าวันใหม่ที่แสงแดดอบอุ่นสาดส่อง หญิงสาวและหมาน้อยเดินจากปั๊มร้างไปด้วยกัน หัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสงบและความหวัง แม้ปั๊มจะยังคงเงียบเหงาและเก่าโทรม แต่ในอากาศนั้นเต็มไปด้วยชีวิตใหม่ที่เริ่มต้น ดวงตาของหมาน้อยเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ ว่ามันจะไม่ต้องเฝ้ารอคนที่รักอีกครั้ง เพราะตอนนี้ ครอบครัวของมันกลับมาแล้ว และปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น กลายเป็นบทเรียนแห่งความรักและความอดทน ปั๊มร้างยังคงอยู่ตรงนั้น แต่ไม่เคยเป็นสถานที่ร้างสำหรับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของหมาน้อย จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำ เป็นบทสุดท้ายที่อบอุ่นและงดงาม ของการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด และในใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ จะรู้ว่าความรักแท้จริง ย่อมไม่เคยจากไปไหนเลย